ต่างกันยังไง
ผักคือสีเขียว ผลไม้คือวิตามินครับ
ผมว่า สรรพคุณ มันต่างกัน
ความรู้สึกผักก็น่าจะขมๆผลไม้จะมีความ หวานกว่าไหม
ผักคือ ไม่อร่อยผลไม้คืออร่อยครับ
ผลไม้จะให้รสหวานรสเปรี้ยว แต่ผักส่วนมากจะเป็นรสขมอะไรประมาณ
ผักก็คือผักนะครับผลไม้ก็ผลไม้แหละฮะ
ผักมันเอาไปต้มได้ผลไม้เอาไปต้มไม่ได้
ผลไม้มีหลายรสชาติ มีความหวาน มีความเปรี้ยว ส่วนผักก็จะมีรสชาติที่ไม่ค่อยต่างกันเยอะจะเป็นจืด แต่ว่าให้ประโยชน์ทั้งสองอย่างครับ
ผลไม้หวานกว่า หอมกว่า ผักมันเหม็นเขียว
ผักก็กินกับข้าวไง ผลไม้คือ กินหลังกินข้าวเสร็จอะเหมือนของหวานอะ
ผักจะกินกับ อาหารคาวครับผม ผลไม้นี่จะกินเล่นหลังอาหาร
ผักเป็นใบ ผลไม้เป็นลูก
ก็ ผักก็มีสีเขียว ผลไม้ก็กินง่ายกว่า ประมาณนี้มั้งคะ
ผลไม้มันก็อยู่สูงกว่าผัก ผักมันอยู่ต่ำกว่าง่าย
ๆผักกินกับตำบักหุ่งได้ผลไม้กินกับตำบักหุ่งบ่ได้
มันขม มันหวานหรือเปล่าอ่ะ